แล้วนะครับ โอเคครับผมไปพี่เรียนต่อพี่ปอ
ครับ
ก็ตัวละครมีอยู่3ตัวครับตอนแรก
ครับ
ใช่ไหม
ครับมีชินจังคาซาม่าแล้วก็เนเน่นะครับ
ชินจัง เรามาดูทีตัวดีกว่าพี่ว่ามันเจ๋งยังไงมันเด่นยังไงครับตัวแรกชินจังก่อน
ครับ ก็ชินจังนะครับก็อาวุธหลักของเขาก็คือค้อนยักษ์นะครับ
ครับ
ก็มีหมายถึงในสาย skill ในระดับขั้นที่เลเวล15ขึ้นไปเนี่ยก็จะมีเริ่มต้นจากใช้ค้อนแต่ว่าตอนสายเลือกนะครับก็จะมีเห็นไหมครับ
อืม
action เขาเรียก action license
อ๋อ
ก็จะมีเป็นสายเป็นฮีโร่ก็คือสายยอดมนุษย์กับสายค้อนยักษ์นะครับ
ครับ อืมก็
ยอดมนุษย์ก็จะเป็นพวกแบบขยายร่างแปลงร่างเน้นพลังโจมตีก็คือสายนี้จริงๆก็
ถ้าเทียบกับ Warrior ถ้าเทียบกับ MMO เนี่ยเป็น Warrior ใช่ไหม
ใช่ครับ เทียบกับ MMO ทั่วไปถ้าเกิดเข้าใจง่ายก็เป็น Warrior
แล้วตรงนี้ที่บอกว่าง่ายนี่คือบังคับง่ายเหรอ
ใช่ครับก็เพราะว่ามันก็คือตีตีดูอย่างในรูปเขาก็จะมี
อ๋อ
เพย์การใช้ skill ให้ดูครับ
โอเคครับนี่คือตัวแรก ตัวที่สอง
ครับคาซาม่า
คาซาม่านะครับตัวนี้มียังไงพี่
ก็คาซาม่านะครับก็จะเป็นอย่างในการ์ตูนก็จะเป็น ฉลาดนิดๆ
ฉลาดฉลาดกัน
ชอบเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ครับ
ในนี้เขาก็จะเล่นลูกบอลก็จะใช้โจมตีระยะไกลนะครับ skill ก็เป็นพวกโจมตีหมู่โจมตีกระจายทั้งจออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีหุ่นยนต์เป็นเหมือน
ครับ
barrier ในการป้องกันได้นะครับ
อืม โอเคนะครับสำหรับตัวนี้ก็เหมือนจะเป็นสายจะสายเวทไหม สาย ranger ดีกว่าเนาะเพราะว่าดูระยะการโจมตีไกล
ก็เหมือน ใช่ครับเหมือนประมาณสาย Archer Ranger อะไรประมาณนี้
บอลปานะครับตัวนี้นะครับคาซามาคุง
ครับ ครับ
เล่นก็ทั่วไปนะตอนนี้ก็เล่นไม่ยากไม่ง่ายส่วนตัวครับเนเน่จังครับตัวนี้ยังไงครับพี่
ครับ อ่า ก็เนเน่จังนะครับก็จะเป็นสายแบบประชิดตัว ครับเข้าไปทำ
ครับ
damage นะครับก็ด้วยลักษณะของตัวละครของเนเน่เนี่ยก็คือเป็น ผู้หญิงแอปเบลเด็กแอปเบลแต่ว่าจริงๆแล้วมีพลังเหลือเฟืออยู่ในตัวเองนะครับ
ครับ อืม
ในเกมเขาก็เลยใช้นวม
ครับ
เป็นอาวุธนะครับแล้วก็มีท่า action เป็นเหมือนนักมวยปล้ำก็จะมีเด้งเชือกโจมตีนะครับก็ที่บอกว่าเล่นยากเพราะว่าเนเน่เนี่ยต้องเข้าไปประชิดกับศัตรูเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะโดนโจมตีกลับหรือเสียพลังได้ง่ายครับแต่ก็เป็นตัวที่มี
ใช่ครับ อ๋อ ครับ
skill ลีลาที่ เด็ดพอสมควร
โอเคครับ
ครับ
ตอนนี้ช่องแชท2เรากลับมาแล้วนะครับสวัสดีกับคนมาใหม่นี่นะครับคุณสิริชัยนะแล้วก็ที่อยู่นะครับลองน้ำเนเน่พาวลินนะโอเคพี่จะสร้างตัวไหนดีตัวไหนเก่งตัวไหนเก่ง
ก็ถ้าเกิดเล่นง่ายๆก็คาซาม่าครับ
ง่ายเหรอตัวไหนอะไรเก่ง
เพราะเราไม่โดนศัตรูไงก็อ่า
คาสมานะ ผมไม่สร้างชินจัง
อ่าโอเค
ไม่
ตัวเอกของเราใช่ไหม
ผมสร้างตัวพระเอกครับถูกต้องนะต้องสร้างชินจังใช่ไหมน้องแชทชินจังใช่ไหม
ครับ
สร้างครับใส่ชื่อเลย ตั้งภาษาไทยได้ปะโอ้
ได้ครับได้ครับตั้งภาษาไทยได้ด้วย
ครับตะกี้เราตั้งภาษาตะกี้ผมสร้าง ID ไปแล้วมันชื่อซ้ำไปเปลี่ยนใหม่นี่ครับชื่ออะไรเดียว ชื่อเล่นเซ่หรอวะ TGPL เลยครับง่ายเลย
ครับ
เงือบไปโอเค ไม่เอาเดี๋ยวสุดท้ายดีกว่าได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้ชื่อไทยได้ครับ
นี่ครับ นี่รักทุกคนครับนี่ รักทุกคนนะ นี่ครับโอเค
เรียบร้อย
ชินจังครับดูก่อนนี่หน้าเหมือนชินจังเลยนะครับเสื้อแดงเกงเหลืองนี่ทำให้ดูเหมือนเขาเป็นคนเป็นกลางนะครับ
ก็ ครับ ผสมโอ้โหการเมืองเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ นี่ครับแล้วนี่ทางไปโรงเรียนอนุบาลนี่ฮะ tutorial ของเขานะครับ
โอเค ครับ อ่า
นี่ครับ การบังคับนี่ใช้คีย์บอร์ดนี่ฮะ
ครับคีย์บอร์ดครับ ครับ
สังเกตใช้คีย์บอร์ดบังคับนะครับ ก็ขออนุญาตเล่นเลยแล้วกันนะ
ครับ ก็
อ๋อ
ซ้ายขวานะครับ
ซ้ายขวาคือการเดิน
นะครับกดขึ้นกระโดดครับ
ขึ้นกระโดดครับกดลงก็เป็นกระโดดลงนะ
อ่า อ่าใช่ครับกระโดดลง
สำหรับไฮโซสกินบอกเกมนี้เปิดฮาร์ดดิสก์ไหมครับเกมนี้400นะพี่ลงเสร็จเหลือเท่าไหร่
ครับ ประมาณ1.7กิกครับ
1.7 กิกครับไฮโซสกินไม่ต้องห่วงนะคุณลงเกมผมไปประมาณ60กิกแล้ว <laughs> เล่นตลอดเลยเกมอะไรมาก็เล่นนะครับนี่ฮะกระโดด มันใช้จอยเล่นได้ไหมพี่เกมเนี้ยต่อจอยได้ไหม
ตอนนี้จริงๆก็ใช้ได้แต่ว่ายังต้องใช้โปรแกรมแปลงอยู่แต่ในอนาคตใช้จอยทูคีแต่ว่าอนาคตกำลังให้ผู้พัฒนาเขาพัฒนาออกมาเป็นจอยจะได้
จอยพีคี อ๋อ ครับ
อำนวยความสะดวกในการเล่นได้ดีขึ้น
โอเค
ครับ
นี่ครับก็จะมาละมาเขาชื่อนะชิโร่จังเนี่ย
ชิโร่ครับชิโร่
ผมก็จำได้เนาะแสดงว่าผมก็เกิดทันอยู่นะ
<laughs> เคยอ่านการ์ตูนก็บอกไปสิอ่านดูการ์ตูนอะไรอย่างนี้
ผมเคยดูอยู่ชินจังนี่ครับ
อ่า
นี่ฮะหน้ากากแอคชั่นเนี่ยว้านี่ครับถ้าเกิดทันนะ
คืออย่าโชว์ช้างน้อยก็พอครับ
จริงปะเดี๋ยว เฮ้ยช้างไม่น้อยนะ
อ๋อเป็นแมมมอสใช่ไหมครับเหมือนพ่อเขา
ครับผมประมาณนั้น โอเคนะ
อ่าครับก็ในเรื่องก็จะเป็นการ์ตูน
ไอ้นะละอองน้ำบอกอยากดูช้างน้อยบ้าเหรอ ก็นี่ครับชิโร่โดนจับไปนะ
ครับ
นี่ครับ
อันนี้ก็ X โจมตีนะครับกด A ใช้ skill
กับ A ใช้ skill นะ X กับ
ครับ
A แล้ว X นี่คือนี่
อ่า
skill นะ A คือโจมตีปกติโอ้ A ตีแรงครับ
A คือโจมตีครับ A คือใช้ skill X คือโจมตีปกติ
เอ้ย A คือ skill นะครับ
ครับเรียบร้อยผ่านไปแล้ว
เอาเราเก็บของอะไรเกียไม่ทำอะไรไม่ได้อะ
ไม่เป็นไรครับนั่น tutorial ครับไม่เป็นไร
อ๋อฮะ
อย่าคิดมากครับหลังจากเข้ามาแล้วก็เจอคุณครูโยชิงะนางง่า
นี่ จะเจอคุณครู โยชินางาจำไม่ผิดนะฮะเกมนี้น้องคนนี้
ครับ ครับ ห้อง ห้องทันตะวัน
มีครูใหญ่ของฮาตะวัน
อ่า
พี่นี่ก็สุดยอดว่ะ
ไม่ก็ต้องเล่นเล่นไปนิดนึงก็เดี๋ยวก็รู้
<laughs> โอตะกัวเนี่ยอ๋อนะครับมา
เออ เราก็ต้องอ่านบ้างการ์ตูนนะครับคราวนี้ออกไปได้เลย
ครับ นี่ออกไปเลยใช่ไหม
ไปหาผู้ใหญ่กัน
ไปหาครูใหญ่นะครับ
ผู้ใหญ่ยากุซ่าครับ
นี่ครับครูใหญ่กุศลผมชอบจังคนเนี้ย
ก็ ได้ยินเสียงใช่ไหมครับ
สังเกต นะฮะจะได้ยินเสียงพากย์นะครับเห็นปะ เป็นเสียงพากย์จากทีมงานการ์ตูนเลยนะครับ
ใช่ครับ
ครับแป๊บนึงโอเค นี่ครับก็คุยกับผู้ใหญ่เลยครับ
ครับก็รับ quest นะครับ ชิโร่ถูกลักพาตัวไปครับเราก็
ใช่ครับ
ไปหาคุณครู
คุณครูมัตสึสกะ
มัตสึสกะเป็นเห็ดเลยฮะ
ครับเฮ้ยน่ากินเนาะ
ครับเนี่ยแล้วก็กด auto move ไม่ต้องเดินเองแล้วเรากดด้านขวาขวาปุ่มเล็กๆครับด้านขวา
ยังไงฮะกดตรงไหนครับ นี่ครับ
สีขาวครับใช่ครับ
นี่เหรอ
กดด้านขวา
อ๋อพี่บอก auto move มันเป็นฟอหอตอนงอ
กำลังแก้อยู่ใจเย็นๆนิดนึงนิดนึงนิดนึงมีนิดนึง
ผมก็เลยหาไม่เจอโอเคโอเคนิดนึง
ครับก็กำลังแก้อยู่ครับก็จริงๆก็จะมีระบบ auto move ช่วยเล่น
ครับเฮ้ยเรายังไม่ได้ดูเรื่อง
ครับ
interface ของเกมแล้วว่ามีอะไรบ้างเราคุยเรื่อง interface กันหน่อยดีกว่าพี่
ครับ โอเคโอเค
นี่ห้องครัว
อันนี้เข้าดันแล้วครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอ่ะตรงนี้ก็คือแถบอะไรพี่1 ถึง 5เนี่ย
ก็เป็น hotkey นะครับในการใช้ item ต่างๆแล้ววางพวก
ครับ
item ในการเพิ่มพลังเพิ่ม HP หรือว่าจะเป็น item buff ต่างๆนะครับ
ครับ
ก็กดเมนู
เมนูก็นี่ cash shop
ครับ
ซื้อของเฮ้ยตีซื้อได้ยังพี่ ไม่มีตังค์
รู้สึกจะมีเงินให้นะครับ
เฮ้ยมีเฮ้ย นี่นะครับเป็นจังมาแล้ว
ครับ
จังตัวหน่อย
ก็จะมีชุดนะครับก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นอวตารในการ
ครับ
ลูก
ไอ้นี่นี่ให้ทุกคนเลยป่ะหรือว่าเฉพาะช่วงนี้
ใช่ครับ ก็ตอน CBT เราจะมีให้ทุกคนครับให้ทุกตัวละคร
ครับ นี่ครับ
ให้ทุก ID
ดูชินจังครับเราจะแปลงร่างละโหชุด ชินจังเลยชุดนี้แหละชุดนี้เท่น่ารัก
คอกไดครับ
นี่ แล้วกดซื้อนี่ใช่ไหมไอ้กดซื้อตรงไหนเนี่ย
กดซื้อก่อนครับซื้อที่ item ครับ
อ๋อต้องซื้อตรงนี้ใช่ไหมไม่มีซื้อรวมใช่ไหม
ครับ ครับกดซื้อ
ซื้อแล้วก็ใช้เลย มี15วัน30วันนะครับโอเคครับตามนั้น
ครับ ยังไม่เลือกเลยครับ
นี่ไง
15 วัน
5วัน แล้วก็
ส่วน
ส่วนหลักข้างล่าง
ล่าง
นี่ซื้อ นี่ครับน่ารักมากโอเค
เรียบร้อย
ออก ใช่ไหม
ครับใช่ใช่
ออกตรงนี้ดิ เอาทางไหนอะ
item กด item ก่อนครับช่อง item
กด item กดช่อง item อยู่ตรงไหนครับ
กด I ก็ได้ครับ
I นะไอคอน I นะครับ
ครับ
กระเป๋านี่ปะ
ครับโอ้โห
นี่ครับ
เป็นนี่คือไม่ต้องสอนนะครับเป็นเลย
มันอยู่ในสายเลือดครับ
<laughs> โอเคก็เรียบร้อยมันน่าจะแยกกัน
นี่ฮะ ตะแน น
ระหว่างหน้าชุด ในการเล่นกับอเวตานะครับ
ครับโอ้โหน่ารักอ่ะ ถ่ายรูปไปประจานถ่ายรูปโพสได้ใช่ไหมกด F12
ได้ครับได้ครับ
เอ้ยกด
กดเป็นสกรีนครับกดเป็นสกรีนแหมชวนผมเพลินเลย F12 นี่มา
print screen โอเค โอเคตามนั้น แล้วไปลุยกันต่อนะตะกี้จะเดินเจียนนะครับ
ครับ เมื่อกี้เข้า dungeon ครับ
เว็บเหรอครับอยู่ข้างบนไง ชินจังอ่ะ
ชินจัง .playpark.com ครับ
ครับชินจัง .paypark.com ครับ นี่นะ
ครับ นี่ก็จะมี
เกมชินจังครับคุณจิรายุทธ
ในฉากก็จะเห็นในเรื่องของภาพตัวการ์ตูนนะครับเน้นความเป็นการ์ตูนของชินจัง
นี่ครับ นี่ครับ A ตีธรรมดานะครับ
X ครับ X
X X เฮ้ย
X X โจมตีธรรมดาครับ
มีเอาตูดทิ่มด้วยที่น่ารักว่ะ นี่ครับ เดี๋ยวกันมา
กด A ก็จะเป็นใช้ skill
A skill ครับโอ้ นี่
ใช้ค้อนนะครับ
ครับ
เมื่อเลเวลสูงขึ้นเดี๋ยวเราก็จะมี
ประมาณนี้
skill เพิ่มมากขึ้น
ครับ ถ้าตูนดูอยู่ครับตูนพิมพ์เว็บแปะในช่องแชทหน่อยนะครับ นะ นี่ครับ
ครับ
แล้วนี่อะไรพี่เป็นกล่องอากาศใช่เนี่ย
ก็เป็นกล่องของขวัญจากหน้ากากแอคชั่นนะจริงๆก็จะเป็นมีให้ทุกด่านครับ
จริงปะ
ก็จะเป็นเหมือนช่วยเพิ่มพลังให้
วูแล้วเนี่ยตีแรงมากครับ ทำไมเวลาตีมันน่ารักจังเลยใช่ครับน่ารักครับ
คนเล่นหรือเปล่าครับ
<laughs> มันมี MP ใช่ไหมท่ะ
ใช่ครับ
skill เนี่ยมัน up ยังไงครับ
ก็เดี๋ยวมันจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับการสู้เข้าดันไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้
ครับ
skill point มา เมื่อเลเวลถึง skill point เราเพียงพอเนี่ยเราก็จะอัพ skill ได้ ตอนนี้เรายังมี
อ๋อ
skill เดียวอยู่ เดี๋ยวสักประมาณเลเวล3เนี่ยเราก็จะมี
ครับ
skill เพิ่มแล้วครับ
อืม แล้วตัวนี้เจอแมงสาบเนี่ยครับ
นี่เจอแมงสาบครับบอสแมงสาบ
โดนเหยียบหัวได้ไหม
ไม่ได้ครับ ไม่ใช่มาริโอ
อ๋อ เหรอครับ เฮ้ยโตไฟเบาไฟ ท่าตีชินจังดูท่าตีของชินจังมันทำหน้าดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเงาว่ะ โอ้ยไหนก่อนไหนก่อนนี่ครับ
ไม่ต้องฆ่าหมดก็ได้ครับด่านบอสเราก็ฆ่าแค่บอสก็พอ
เหรอ แล้วเลือดติดหนองข้างล่างเหรอ
ใช่ครับ เลือดของเราก็จะมีสีแถบสีแดงกับสีน้ำเงินก็จะเป็นมาน่า
โอ้ นะครับสวัสดีครับคุณอาริฟลิฟนี่นะครับนี่ครับโอ้โห
ด่านแรก
เอาเหรอ กำ
ก็อันนี้ก็จะมีหลังจากจบเขาก็จะมีประเมินเราว่าเราเล่นได้
แค่
โอ้โห perfect
โอ้ perfect อ่ะ ไม่อยากจะบอกว่าหน้าตา perfect เนี่ยนอกจากเล่นเกม perfect แล้วหน้าตา perfect อีกครับ
โอเค
<laughs> ยังไงพี่
รอสักแป๊บหนึ่งนะครับก็จะมีปุ่มให้ออกจบฉากครับ
อ๋อ โอเค ย้ายเมือง
กลับไปที่เมืองครับได้เลย
ครับ
ครับก็เรียบร้อย quest จบ ก็คุยรับ
อ๋อ
quest ต่อได้
นี่ฮะ
แล้วมีเรื่องอะไรเหรอ
น่ารักเนาะ
ครับก็จะเป็นเนื้อเรื่องครับแนวการ์ตูนก็จะมี
นี่ครับ ครับ
ลีลากวนๆนะครับของ ดูเล่นไปเพลินไปอ่านเหมือนอ่านการ์ตูนไปด้วยนะครับ แต่ละซีนแต่ละฉากก็จะเป็นเหมือนการ์ตูนในฉากหนึ่งนะครับ
อืม
ให้เราได้เรียนรู้
แล้วเกมนี้เนี่ยสเปค ที่จะเล่นเนี่ยต้องเทพหรือไงไหมพี่หรือธรรมดา
ก็โอ้โหผมว่า มันสเปคมันขั้นต่ำแบบสุดๆแล้วล่ะครับ
เหรอ Pentium 2บ้านผมก็เล่นได้ใช่ไหม
โอ้ย Pentium 2ค่ะ มันคง run Windows มันคงไม่ผ่านนะครับ
<laughs> Windows 98 Pentium 2เงี้ยพี่พอจะเล่นได้บ่อยไหม
ก็จริงสักเป็น Pentium 3แล้วกันนะครับ
อ๋อ
Pentium 3 เนี่ยฮาร์ดดิสก์สัก2
กำ
3 4 กิกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เพียงพอแล้วเอาไว้ลง
อ๋อ
Windows สักนิดนึง
ครับ
ก็เรียบร้อยครับ
นี่นะ
ก็คุยรับ quest คราวนี้ ก็จะมีการสอน
โอเค เรียน skill ใช่ไหม
ต่างๆนะครับ ใช่ นี่คือเรียน skill แต่ว่า
มาเลยครับนี่ฮะเรียน skill
เรายังไม่ถึงไง เห็นไหมครับมี
กับ
skill point อยู่5 point แต่ว่าเขาก็จะบอกว่าเราใช้10 point อยู่ มันก็ยัง up ไม่ได้
ครับ แล้วเวลาเรียน skill เสร็จแล้วเนี่ยมันไม่พอใจเราสามารถจะรีได้ไหมพี่
item ครับ cash shop
อ๋อ item นะแล้วมันมีเปลี่ยนอาชีพไหมเกมนี้ไม่มีเปลี่ยนอาชีพด้วย
มีครับก็คือพอเลเวล15 ไปเนี่ย ก็จะมีสอบเขาเรียก action
เหรอโอ้เจ๋งว่ะ
ก็จะไปเรียน action license ว่าเราจะเป็นสายไหน
อื ม
จะเป็น
ครับ
สายใช้ค้อน หรือจะเป็นสายฮีโร่นะครับ
อื ม
ที่เมื่อกี้ตอนเริ่มเลือกตัวละครเนี่ยก็จะมีบอกแล้ว
โอ้แล้วอันนี้ผมถนัดครับผมสายตลอดเลย
ฮีโร่ อ๋อ
เอ้ยเล่นไม่ได้เนาะเจ้านายดูอยู่เนี่ย
โอ้
โอเคนะยังเอาไม่ได้นะต้องเลือกสามก่อน
ครับ ครับ
โอเค
point เรายังไม่พอ เมื่อกี้เรามี5 point โอเคครับ
โอเคครับ แล้วยังไงต่อเนี่ยคุยกับเขาจะให้ผมทำอะไรเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวให้เขาให้ไปดันครับ กดที่นี่ก็ได้ครับ auto move ของเรา
ไปดัน
auto move เราที่ยังอ่านไม่ออก
อ๋อนี่นะครับ
ครับ
for for ต่อ for นี่นะครับ
ครับมันก็จะเดินมาครับ
สุดยอดมาก
ก็คุยครับ
นี่ครับ
เข้าดันนะครับ ก็จะมีบอกนี่ มี quest อยู่เห็นไหมครับ เด้งๆอยู่
โอเคอะไรนะชินจังตุ๊กตาข้างหลังน่ารักนี่น่ารัก มีลูกอมด้วยครับนี่เขาพี่เขามาให้ใช่ปะ
ใช่ครับ ใช่ เป็นลูกอมชินจังครับ
อร่อยไหมอยากรู้เหรอเออเขาอยากรู้
แกะได้เลยได้ปะล่ะ
ฮะ
เอามาฝากแล้ว
เออเออแกกินได้ใช่ปะเอาฝากใช่ปะเออ
กินได้ครับกินได้กินได้ครับ
จะดีเหรอ เออ
แกะเลย แกะเลยครับไม่เป็นไร
เดี๋ยวค่อยแกะเล่นเล่นก่อนเล่นก่อนเดี๋ยวแกะ
ครับ
เดี๋ยวค่อยแกะ
แบบถูกแล้วเราต้องเป็นเด็กติดเกม เราต้องเล่นเกมก่อนกินครับ
เออ กินมากกินมาก อยากให้กินให้ดูลองนะบอกอยากกินให้ดูนะได้ครับเดี๋ยวพี่กินให้ดู นี่ครับตอนนี้ครับตีปลากระป๋องเลยนะครับหลังจากชินจัง เออนี่ครับ นี่ครับอุ้ยโดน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 
ก็สำหรับใครที่ตอนนี้พร้อมนะครับ
ครับ
โหลดได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
เข้าไปที่ shinjang.playpark.com นะครับ แล้วก็โหลด
ครับ
client มารอไว้ได้เลย แล้ววันที่ 21 นี้เจอกันนะครับ
ครับ
บ่ายโมง
ถูกต้องไม่มีเลื่อนครับฟันธง
เพราะว่านี่ก็เล่นอยู่บนเซิร์ฟจริงนี่แหละครับ
ครับ
แล้วอย่างนี้เขาจะหาว่าคุณอยู่ดีเปิด CBT แล้วคุณเลเวลนำเขาก็จะเป็นไรบ้างครับ
ไม่เกี่ยวเนี่ยมันรีปะ
ตอนก็ CBT ตอนนี้นี่เซิร์ฟจริงแล้วไงครับ
จริงปะเออจริงดิ
ครับ
หวานนะ <laughs> เจอแน่ครับเจอฟิเลนเซ่เทพไม่โกงหรอกเออเพราะ
ก็มีค่าเท่ากันครับ เดี๋ยวออกไปแล้วเดี๋ยวไปเจอมินิเกมเนี่ยยังฆ่าศัตรูไม่หมด
เอาเหรออ๋อนี่
ก็นอกจากเราเล่นเดี๋ยวเราไปดูฟีเจอร์อื่นบ้าง เพราะว่านี้เราเล่นด้านของ
ใช่ครับ ใช่
dungeon มาพอสมควรละ
ใช่แล้วเดี๋ยวจะออกไปเล่นอื่นบ้างมีอะไรบ้าง skip ได้ใช่ไหม USC
Escape
นี่ครับแล้ว
มันระหว่างตอนเจอบอสก็จะมี cutscene ตลกตลก
อ๋อ
ให้ดู
ฮะ นี่ครับเจอบอสหนูนะครับ
ครับฟางเนยแข็งนะครับ
อุ้ย นี่ครับผมมันเก่งนะครับไม่อยากจะคุยนะผมมันต้องเอนี่หว่าลืม ชินจังตีกระเจียว <laughs> กำคุณหลินเนี่ยโอ้โหติดเคครับโอ้โหเนี่ย คุณหลินชอบกระจัวไม่ใช่ตัวเนี้ยแมงสาบเนี่ยที่บ้านเยอะไม่ใช่ครับคุณหลิน แล้วเนี่ยครับ เอา นี่ครับสังเกตดูเสียงกดคีย์บอร์ดเนี่ยตรงนี้เป็น คีย์บอร์ดของทางด้าน Dilution นะครับไททันเนี่ยตรงนี้เป็น Mechanical นะมันจะเสียงเคาะหน่อยนะครับ
ริมมือใช่ไหมครับไม่ต้องไม่สะเทือน
ใช่ครับ perfect อีกแล้วบอกแล้วนอกจากหน้าตาจะ perfect นะครับยังเล่นเกมได้ perfect อีก ยอดจริง จับหนวดจบให้รู้จำ กำคุณหลินนี่ ผู้หญิงอะไรเนี่ยแล้วเอามันมาถ่ายรูปมามีอะไรบอก
โอเคครับต่อไปเดี๋ยวเรามาเล่นมินิเกมกันบ้าง
ยังไงต่อพี่ ครับมินิเกมนี่ครับ
ครับ ก็เดี๋ยวเราสร้างมินิเกมกันก่อนโอเค
พี่ปอ อ๋อข้างล่างนี่คือมินิเกมพี่ปอมันมีอะไรบ้างพี่
ก็ ใช่ครับก็เป็นลูกเต๋า มีนะครับนี่ตอนนี้เรามีอยู่9เกม
ครับ
ก็จะมีจุงชิโร่นะครับมีทายคิงทายลิงกินกล้วย แล้วก็ปั๊มลูกโป่งนะครับเรียงตัวเลขนะกระโดดปีนต้นแอปเปิล
ครับ ครับ
แล้วก็มี ตอบบวกเลข
ตอบปัญหาบวกเลขอ๋อ
ครับแล้วก็มียิงผู้ร้ายเป็นปืนฉีดน้ำนะครับแล้วก็มีเล่นสกีนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ยิงธนูตอนนี้มี9เกมอยู่
โอเค โอเค
ครับแล้วก็จะมีฉากโบนัส1ฉาก ครับตัว
อ๋อ
มินิเกมเนี่ยเราเล่นก็จะได้สติกเกอร์มาเป็น
มันเล่นได้เรื่อยๆไหม
ใช่ครับเล่นได้เรื่อยๆครับแต่
คือไม่ fix ว่าวันหนึ่งต้องเล่นได้กี่ครั้งใช่ไหม
ถ้าเกิดเล่นกับคอมเนี่ยวันหนึ่งเล่นได้3ครั้งแต่ถ้าเกิดเล่นกับเพื่อนเนี่ย กี่รอบก็ได้ครับเล่นได้เรื่อยๆครับ
อ๋อ ตอนสรุปว่าตอนก็เรียกคอมใช่ไหม
โอเคเราตอนนี้ไม่มีเพื่อนครับเราเล่นกับคอมแล้วกันนะครับก็ท้าประลองนะครับนี่ครับก็บอกแล้วว่าต้องใช้ตั๋ว1ใบโอเคเราเริ่มเลย
คอม นี่ครับ
นะครับเข้าฉากนี้ก็จะมีหน้าม้ามาให้นะครับ
ใช่ครับ
ก็จะมีเขาจะสุ่มมาให้5เกมครับเกมแรกเป็นชิโร่นะครับ
อ๋อเราไม่ได้เลือกใช่ไหม
ไม่ได้เลือกเขาจะสุ่มมา5เกม ให้เราเล่นนะครับ
ครับ
ก็ เดี๋ยวจะมีคู่แข่งที่เขาเป็นคอมพิวเตอร์เนี่ยมาเล่นกับเรา
ครับ
นะครับอันนี้ก็วิธีการเล่นครับง่ายๆกด space bar ครับ
ครับ เกมจุงไงเกมจุงการ์ตูนเหรอ
ชิโร่ครับ นะครับกด
กด spacebar
space bar นะครับ
ยังไงอ่ะ
กด space bar หลุดถ้าเกิดเราวิ่งชนชนชิโร่ก็จะสะดุดครับ
อ๋อกดแล้วปล่อยนะ
แล้ว ใช่ใช่
อ๋อใช่ครับนี่กดแล้วก็ปล่อยนะครับปล่อยแล้วก็ปลดปล่อยนะ
ครับ
กดแล้วก็ปล่อยแล้วก็กดแล้วก็ปล่อยแล้วกดแล้วก็ปล่อยอ่ะมีกดแล้วก็มีปล่อยครับผมนี่ครับ เฮ้ยชนครับ นี่ครับผมกดแล้วก็ปล่อย
รู้สึกว่าจะ
กดแล้วก็ปล่อยนะ
ตามเขาอยู่นะครับ
กดแล้วก็ปล่อยครับกดแล้วก็โอ้ยเนี่ยครั้บผมสุดยอดเนี่ย
โอ ทีสี่
มันผมว่ามันหนักชุด
อันนี้เราแพ้นะครับ ก็มันก็จะไม่ไปต่อ
เอาเหรอ กำจริงป่ะ
ก็ต้องเราต้องชนะให้ด้วยนี่มี con ครับ
แล้วนี่อะไร
con เขียน continue ครับ
อ๋อ
เราแพ้แล้วเดี๋ยวเอาใหม่
ก็คือ
ไม่งั้นมันก็จะไปต่อไม่ได้นะครับ
อ๋อต้องชนะให้ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ต้องชนะให้สำเร็จให้ได้3 เกม
โอเค
อ่ะไปแล้ว
ครับ เออใจเย็นดิชิโร่เฮ้ยการ์ตูนการ์ตูนการ์ตูน ตูนตูนตูนโอ้โหตูนตูนตูนใจเย็นตูนตูน
ผมว่ามันคงจะไม่ผ่าน
ตูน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 เอ้ยหนึ่งแล้ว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 หนึ่งครับตอนนี้ที่สองครับตอนนี้แซงนับหนึ่งแล้วนับหนึ่งแล้วเราวิ่งออกไปตอนนี้แซงออกมาวิ่งออกไปแล้วติดบูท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 แล้วนับหนึ่ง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 หนึ่ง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 ติดโอ
สอง้
ยโดนแซงตายครับ
โอ้โหแต่ก็ยังดีก็ยังถือว่าผ่านครับ
โอ้
ถือว่าผ่านติด1 ใน 3ถือว่าผ่าน
เนี่ยฮะ
เดี๋ยวดูเกมต่อไปใหม่ครับ
ครับ
เหนื่อยเลย
เฮ้ยแต่ว่าผ่านใช่ไหม
ผ่านครับที่ 2 ผ่านเกมนี้ครับ
โอ้โห
จะเป็นลิงกินกล้วยครับ เดี๋ยวดูลองเริ่มดู
ลิงกินกล้วย
ง่ายมากเกมนี้ง่ายมากครับ ให้ทายว่า ลิงตัวที่กินกล้วยเนี่ยอยู่ตรงไหน
ครับ อ๋อเหมือนไอ้ที่ปิดสลับ
ใช่ครับ เดี๋ยวลองดู
ให้ช่วยแล้ว
อ่า นี่ครับมาแล้ว
ช่องแชทช่วยดูครับช่องแชทดูด้วยนะครับช่วยผมดูด้วยนะช่องแชทดูอยู่ดูด้วยครับ
นี่ครับตัวกลางนะครับตัวกลางกินนะครับ
เบอร์ 2 เบอร์กลางโอเค ซ้ายปะ
ขวาไหมฮะ
ขวาแล้ว อ้าวเขากดไม่ทันอ่ะ
น่ะ <laughs> บอกแล้วตัว3
แล้วผมกดไม่ทันเหรอเมื่อกี้อ๋อมีเวลาแค่3
เออ
วิกรรมผมก็รอให้
ใช่เอาใหม่
ผม
อ๋อ
ดูอยู่ผมก็กดโอเคโอเค
ไปอ่านอยู่ อ่า
2
โอ้ เอาแล้วเร็วละ สองสองสอง
ตรงกลางวะ กดไงอ่ะ
กดเลยกดเลย สอง นะ
โอ้โห เป็นไงครับตอนนี้ก็มันแปล เป็นไงครับบอกแล้วผมไม่ธรรมดา ตัวที่3ดูฟังดูด้วยนะครับ3
สามสามกิน โอ้ย
กำ <laughs> พี่
ตอบดูไม่ทันเหมือนกันเมื่อกี้ไม่ทันดู
กำแล้ว
สองสองลองดูไปก่อน เอาถูกอีก
โอ้ ยไงครับไม่ธรรมดาอะไรให้ตัวทีมบอกเลข1มั่วแล้วมั่วแล้วโธ่ ไม่เก่งอย่าครับไม่เก่งอย่าครับ <laughs> สวัสดีครับแฟนๆตอนนี้เป็นเกมชินจังนะเกมใหม่ของน่าน playpark นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเซิร์ฟ test อยู่
เกมนี้เกมยิงปืนนะครับอันนี้อาจจะเป็น
ครับ
สมัยแฟมิคอมนะครับ เคยเล่นไหมที่ใช้ปืนยิงตามช่อง
เคย
เนี่ยแหละครับ เราก็แค่
เฮ้ยผมว่าไอ้นี้ผมเก่ง
กดยิง อย่าไปยิงผู้หญิงกับคนชราก็พอครับ
ครับเอ้ย
โอ้โหเริ่มต้นก็ด้วยผู้หญิงเลย
อ๋อ ไอ้นั่นคือเมื่อโจร ไอ้อันนั้น กำผมไม่รู้ ผมนึกว่าโจรเนี่ยครับนี่ครับ อุ้ยแล้วมันเร็วจังอะ อุ้ย โจร ใช่ครับผมยิงผู้หญิงเก่งนี่ครับ ยิงนกตกปลายิงลงยิงเรือนะครับ
ต้องอย่ายิงรัวครับเพราะว่าเราจะต้องมีเติมน้ำเติมน้ำเสร็จแล้วก็ยิงถ้ายิงรัว
อ๋อ โอเค อ๋อเข้าใจละ
เราก็จะเสียพลาดโอกาส
โอเคพี่ไม่บอกผมแต่แรกนะโอ้พี่กั๊กอ่ะ
เอาเราก็ต้องดูเมื่อกี้ก็เห็นมาถึงยิงผู้หญิงก่อนเลย
ไม่รู้ นี่ครับ
โอ้ยยิงชนะโอ้ที่สองที่สองโอเคก็ผ่านไป
เป็นไงหมดแล้วฟิเลนเซ่เทพจริงๆครับ นอกจากจะหน้าตาดีแล้วยังเล่นเกมเก่งนะถึงจะหน้าตาน้อยน้อยกว่าแขกที่ร่วมรายการก็เถอะ
อ้าวนี่ครับเกมนี้เกมฮิตปั๊มโป่งครับที่เราเอาออกมาทำในแฟลชเกมนะครับ
ครับ ยังไงครับ ครับ
spacebar ครับกด control ใส่ลูกโป่งแล้วกด spacebar ปั๊มให้โป่งแตก
ยังไงนะอีกทีดิ
กด control ใส่ลูกโป่ง
control ใส่ลูกโป่ง
กด control เพื่อใส่ลูกโป่งแล้วก็กด spacebar รัวๆเพื่อปั๊มให้ลูกโป่งแตกแล้วก็กด control ใหม่ นับจำนวนลูกโป่งที่แตก
อ๋อ งั้นเกมนี้ผมถนัดแน่ครับผมมี macro เทพอยู่ เอายัง
อย่าง พอแตกแล้วกด spacebar ครับ โอ้โห เฮ้ย เอาค้างเลย
ให้ค้างเลย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อ
งานเร็วแล้วที่หนึ่ง บอกแล้วครับไอ้เรื่องเกมกดเนี่ยฮะผม ไม่พังคีย์บอร์ดเราไททันนะครับตัวนี้นะ
ต่อไปยิงธนู
macro อะไรกดเองต่อไปพี่เป็นเกมยิงธนูนะ ครับ
กระแทก ไว
ต้องขออภัยนะครับพอดีไมค์มันใกล้กับคีย์บอร์ด ขออภัยด้วยนะคีย์ไมค์มันใกล้คีย์บอร์ดนะครับอ่ะ
ยิงอันนี้ยิงธนูครับกด spacebar ครับ
ยังไงครับ แล้ว
เดี๋ยว อ๋อ
อุ้ย
มันดังแต่ไม่เจ็บ
กด spacebar ไอ้ยิงให้ถูกจังหวะอ้าวไม่ถูกจังหวะ
อ๋อ เข้าใจละคือมันจะเลื่อนมาแล้วมี delay นะครับ
ครับ ก็คือค้างกดค้างเพื่อง้างปล่อยก็ยิง
อ๋อต้องกดค้างด้วยเหรอครับ
กดค้างก็ง้างรอครับกดปล่อยก็จะยิงก็ธนูก็จะออกเร็วขึ้น
อ๋อ
นี่อย่างงี้ได้สองแต้ม
โอเค ครับ เฮ้ยเอามันเด้งมันเด้ง
อ้าว ยังไม่ได้ โอ้โหหลุดมือ
ไม่ผมกดค้างรอแล้วผมเห็นมันไม่กดผมกดอีกทีไง
อ๋อ อ๋อ
กำ
โอ้ว้าว อ้าวว้าว
แชมป์ว่าวครับผมกำละ โดน
อืม
ผมบอกแล้วเกมอะไรยิงๆเนี่ยอย่าให้ผมเล่นครับ เมื่อวานนี่เห็นแล้วทีละอะไรยิงเล่นยิงเนี่ยผมไม่ค่อยนะ
โอ้โห
ครับ11ครับ
เป้าสะอาด
โด
โอ
นโด้ นโดน นี่ครับหมดแล้วเหรอกำโดดแล้วอดไม่ได้ไปต่อดิ
แพ้ครับ ครับแต่ไม่เป็นไรเราเมื่อกี้เราได้ ชนะใน3เกมอยู่แล้ว
อ๋อ แล้วนี่คือไม่ได้ไปต่อสุดท้ายไม่เล่น
ไม่ได้ไปต่อถ้าเกิดถ้าจะเล่นโบนัสเรา5เกม5 รอบ
อ๋อมีแค่ 5เกม แล้วนี่คืออะไรครับ
ก็คอนครับคอน
อ๋อไม่ต้องคอนกด
กดไม่คอนแล้วใช่ไหม
ไม่เล่นละ
อ๋อก็นี่ก็สรุปก็จะได้มา4สติกเกอร์ได้มา4ดวงนะครับ
ชนะแล้วไง ครับ
ครับ ก็ถ้าเกิดเล่นจบก็จะมีด่านโบนัสที่เป็นสติกเกอร์นะครับคราวนี้เราก็มาดูพอได้สติกเกอร์มาแล้วเนี่ยเราก็จะมี
อือฮึ อ๋อ
ช่องใช้สติกเกอร์นะครับก็เป็นร้านค้าสติกเกอร์ก็จะเป็นพวกชุดแฟชั่นต่างๆนะครับ
ครับ อืม
เราก็สามารถเลือกมาได้
ครับ
ก็จะมีบอกอยู่
โอ้โห อือฮึ
นะครับ แบบนี้
โอเค ใส่ไปพี่
ครับ เอาเลยอ่ะ
ได้ไง
ลากได้เลย
อ๋อยังไม่ครบเหรอ
มีพออยู่ไม่พอ20ชิ้น
อ๋อไม่พอใช่ไหม
ครับ
ก็เห็นมันแดงๆนึกว่านี่ไม่พออ๋อคาซานาม่า
นั่นอันนั้นไม่เลเวลครับ
โอเคนะครับก็นี่ก็คือ
ก็เนี่ยชินจังออนไลน์
ชินจังออนไลน์
ครับก็นอกจากนี้จริงๆดี วันนี้เรายังไม่ได้เตรียมตัวมาเท่าไหร่มันจะมีโหมดของการตกปลาอีกแล้วก็การลงดันเจอบอสอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นนัวๆมันๆนะครับก็ตอนนี้เราก็เริ่มต้นเท่านี้ก่อน
ใช่ครับ อืม อืม ใช่ฮะ
โอเค ครับใครสนใจก็ลองไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่
ครับ
shinjang.playpark.com นะครับ
เดี๋ยวให้ดูเว็บไซต์นะ นี่
ครับก็21นี้เอามีคนมาเล่นด้วย
เฮ้ยมีใครโผล่มา เฮ้ยไฟว่า พาไฟเลยโอ้นูบครับชุดไม่มีเลเวล7ยังไม่ใส่ชุดอีกอ่อนว่ะ
ครับก็
นี่ฮะคาสมาคง
เดี๋ยว21มีนาคมนี้นะครับก็พร้อมกันได้นะครับ
ครับ
CBT
ใช่ใช่21แล้วก็ Open Beta วันที่อะไรนะ
2 เมษายนครับ
2 เมษายนนะครับ
ครับก็ดาวน์โหลดเกมกันรอได้เลยนะครับก็ตอนนี้ก็มีกิจกรรม ดาวน์โหลด
วัน
2 อาทิตย์ครับประมาณ2 อาทิตย์ โอเค
<laughs> นั่นเหรอ
ครับก็ตอนนี้ก็เข้าไปเยี่ยมชมกันได้นะครับเว็บไซต์ดาวน์โหลดรอนะครับหรือจะร่วมกิจกรรม
ครับ
downloader นะครับหรือ
อืม
pre-register นะครับ
อ๋อ
สมัครกันไว้ก่อนเลยรับไอเทมนะครับรับชุดมาใส่เท่ๆกันได้นะครับในตอนทั้ง
ใช่ครับ
CBT ทั้ง OPT ครับ
แฟนคลับผมบอกตอนนี้ฮาร์ดดิสก์เหลือ5กิกเลยครับพอเอาเกมมา
พอครับ5กิกก็พอ
พอเอาเกมอะไรมาเปิดเขาก็จะเล่นตามตอนนี้
อ๋อ
หมดแล้วเอาหมดแล้ว
5 กิกก็พอครับเพราะว่าใช้แค่ประมาณ
ครับพอนะ
1.7 กิกครับ
ได้กินป้าไฮสปครีม5กิกพอครับพอครับเล่นไปเลยพอไม่ต้องห่วงนะสำหรับสาวๆท่านใดนะครับที่ดูอยู่แล้วอยากเล่นนะเล่นไม่เป็นนะครับ add ฟิลินเซ่ไว้นะครับแล้วเดี๋ยวจะสอนนะผู้ชายไม่ต้อง add มานะครับผู้ชายไม่ต้อง add มานะผู้หญิงก็ไม่ต้อง add มาครับเดี๋ยวผม add ตัวเองนะครับตามนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสอนการเล่นกันนะ กับชินจังนะครับดูผมเทพแค่ไหนนะตามนั้นนะครับสำหรับวันนี้ ก็ ต้องขอขอบคุณนะ
ครับ
พี่ปอนะครับวันนี้โอ้โหพี่หล่อมากเลย
ครับ <laughs>
สีพี่ดูชินจังข้างหลังกับดูพี่อ่ะคล้ายๆกันเลยเนี่ย
สีเดียวกันครับ
สีเดียวกันนะผมแดงเหมือนกันนะฮะ
อ่า
ก็เว็บไซต์ตรงนี้นะครับตรงไหนวะ
ตรงนี้
ตรงนี้
ด้านล่างนี้
นะฮะ โอเคครับ shinjang.playpark.com นะเล่นง่ายๆนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอีกทีนะขอขอบคุณพี่ปอขอบคุณครับขอบคุณเว็บไซต์
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
playpark อยู่ตรงไหนวะตรงนี้
ด้านนี้ ด้านล่างนี้
นะตรงนี้ playpark นะ
อ๋อ
TGPL อยู่ตรงนู้นนะครับผมขอบคุณทุกคนนะขอบคุณที่เอาตุ๊กตาชินจังมาให้ผมนะครับจะให้ผมปะ
ใช่ใช่ให้ทีมงานครับให้ทีมงาน
<laughs> นี่ครับ เปื้อนน้ำลายผมแล้วแน่เสร็จนะใครอยากได้นะครับสนใจอยากได้ไหมบอกผมได้นะฮะสาวๆคนไหนครับเดี๋ยวส่งมาให้ก่อนเล่นนะ
แล้วเดี๋ยวมีกิจกรรมครับมีเสื้อเดี๋ยวค่อย
อ่ะ โอเคเดี๋ยวมีเสื้อ
หลังจากนี้ค่อยมีกิจกรรมของแจกเสื้อของชินจังมาฝากอีกที
ชินจังมันตั้งไม่อยู่แล้วอะโอเคมันอยู่ด้วยกัน
โอเค
ตามนี้นะครับ <laughs> ก็ขอบคุณจริงๆเดี๋ยววันนี้รายการของเราเดี๋ยวก็จะหมดละเดี๋ยวช่วงหน้า 5 โมงเป็นรายการอะไรต่อวะเดี๋ยวเข้ามาดูกัน ตามนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ลืมโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตไปเล่นชินจังก่อนนะครับโอเคแล้ว วันนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้
พบกันใหม่ CBT
CBT วันที่ 21 ถึง
21
27 นะครับ Open Beta วันที่ 2 เมษายนครับ เปิดตรงแน่นอนครับพี่บอก confirm
ใช่ครับ
<laughs> โอเคทีนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ